สวัสดีครับ ผมก๊อตไฮเทครีวิววันนี้เราจะมารีวิว Huawei Y6P
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแท้คาน
เรามาดูกันที่ตัวเครื่องก่อนนะครับ ด้านขวาเครื่องเนี่ยจะมีปุ่มเพิ่มเสียงและลดเสียง ถัดลงมานะครับจะมีปุ่ม power on off นะครับ ด้านล่างตัวเครื่องเนี่ยจะมีลำโพงอยู่ตรงนี้ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ถัดลงมาเนี่ยน่าเสียดายว่าตัวนี้เนี่ยยังเป็น micro USB อยู่นะครับ แล้วก็ยังมีแจ็ค 3.5 มม นะครับ แล้วก็มีไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ ด้านซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะมีถาดจิ้มซิมนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ได้ 2 ซิม ด้านบนจะเป็นไมค์ตัดเสียงตัวที่ 2 นะครับ ด้านหลังเครื่องนะครับ เราจะให้ลองฟังเสียงกันดู พลาสติกดีๆนี่เองนะครับผม กล้องหลังนะครับจะประกอบไปด้วย 3 เลนนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีไฟแฟลชแล้วก็ที่สแกนลายนิ้วมือนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ กว้างคูณยาวมีขนาดอยู่ที่ 6.3 นิ้ว ความละเอียด 720 คูณ 1,600 พิกเซลนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ใช้ CPU MT6762R นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 2.0 GHz ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ 10.1 นะครับ แต่ว่าที่สำคัญเลยไม่มี Google Mobile Service แบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมนะครับ แรม 4 ROM 64 นะครับ พูดถึง feeling การ touch ก่อนนะครับ feeling การ touch ตัวนี้เนี่ยมันลื่นไหลมากนะครับ แต่ว่าภาพที่ touch ไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ตามนิ้วเรามากนะครับ ก็คือมันจะแบบช้ากว่าความเป็นจริงอยู่หน่อยนึงนะครับ อันนี้ผมรู้สึกได้ แล้วก็แสงหน้าจอเนี่ยตัวนี้เป็นชนิดจอของ IPS นะครับ ความสว่างเนี่ยก็ถือว่าชัดมากเลยนะครับ สว่างมากแล้วก็ในที่มืดเนี่ยก็มืดมากอยู่นะครับ ผมไม่ต้องห่วงเรื่องว่าหน้าจอเนี่ยคุณภาพไม่ดีนะครับ ตัวนี้ไม่มี Google Mobile Service นะครับ ในส่วนของแอปที่จะใช้โหลดโปรแกรมนะครับ ก็จะเป็นแอป Huawei App Gallery นะครับ ตัวนี้สำหรับใครที่กลัวว่าจะไม่มีแอปให้โหลดนะครับ ก็จะมีแอปธนาคารนะครับ K-Pass นะครับ หรือว่าจะเป็น MyMo ก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นของกรุงไทยก็มีนะครับ ก็คือแอปของธนาคารเนี่ยก็มาพร้อมหมดแล้วนะครับ ก็คือไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเกมที่มีอยู่นะครับ ของ Garena เนี่ยจะเป็นเกมของ Free Fire นะครับที่มีอยู่ในนี้ ส่วน ROV เนี่ยเราก็ต้องรอไปมันไม่มี Google นะครับทำให้เราไม่สามารถดู YouTube ได้ แต่เราสามารถ เป็น Favorite ของ YouTube ได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ นะครับ ผมก็คือผมเนี่ยไป Favorite ช่อง YouTube ไว้แล้วผ่านตัวเบราว์เซอร์นะครับ เวลาเล่นดู YouTube เนี่ยเราก็ต้องดูผ่านเบราว์เซอร์เอานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะดูNCS แล้วกันนะครับ พอเข้าไปปุ๊บ พอเข้ามานะครับ มันก็สามารถดูได้ปกติครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทดสอบการฟังเสียงของลำโพงตัวนี้นะครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is.
ต้องบอกว่าเสียงตัวนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างจะบวมๆครับ เสียงมันจะบวมๆน้ำแต่ว่าเสียงดังใช้ได้นะครับ ถ้าดูคนเดียวเนี่ยเหมาะอยู่แต่ว่าเสียงอรรถรสในการรับชมเนี่ยจะบวมๆนะครับ แอปไหนนะครับที่ไม่มีให้โหลดใน Huawei App Gallery เราสามารถโหลดได้จาก APK Pure นะครับ อย่างผมเนี่ยโหลด Facebook มาแล้วนะครับ แล้วก็ Messenger Facebook นะครับ เดี๋ยวเราลองดู Feeling การทัชแล้วก็ ที่แอป Facebook นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ต้องบอกว่า มันขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตไม่ดีเนี่ยมันก็จะโหลดช้านะครับ แต่ว่า มันก็ยังมีอาการ lag ๆอยู่บ้างนะครับ ไม่ถึงกับ smooth 100% นะครับ ก็พอเล่นได้นะครับ ต้องเข้าใจด้วยว่าใน rate ราคานี้เนี่ยทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับ feeling การพิมพ์นะครับ เวลาพิมพ์ตอบแชทตอบอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่จะซื้อมา ก็อาจจะต้องรอกันเล็กน้อยนะครับ นี่ ก็พิมพ์ได้อย่างมั่นใจนะครับ ในส่วนของการถ่ายภาพนะครับ ผมได้ไปถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอมาแล้วเรียบร้อยเราไปชมภาพและวิดีโอกันเลยครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับผมว่าภาพถ่ายที่ออกมานะครับ ในระดับราคา 3,000 ถึง 4,000 เนี่ยได้เท่านี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับผม โดยกล้องในเลนระยะเลนต่างๆนะครับ ก็ทำออกมาได้พอใช้ได้นะครับ แต่ถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าภาพเนี่ยจะมีน้อยเยอะมากๆนะครับผม อย่างภาพแมวนะครับผมที่ผมถ่ายมาเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาโฟกัสที่พอสมควรนะครับ ถึงจะได้แมว แต่ถามว่าดูได้ไหมก็พอดูได้นะครับผม ส่วนวิดีโอนะครับ ต้องบอกกันตามตรงว่าสู้มือถือราคา 20,000 ถึง 30,000 ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือน้อย แตกยับมืดมืดยับเหมือนกันนะครับผมก็ต้องเข้าใจใน rate ราคานี้ด้วยนะครับ ถึงแม้จะเป็นภาพถ่ายก็ตามนะครับ ด้วยการซูมในระยะต่างๆ ผมก็ถ่ายมาให้ดูแล้วเรียบร้อยนะครับ สรุปนะครับ Huawei Y6P ตัวนี้นะครับเหมาะแก่ ซื้อไปให้พ่อแม่ใช้นะครับ แล้วก็สามารถโหลดแอปได้นะครับ ราคาที่มันประมาณ 3400 นะครับ หาได้ในตาม Shopee หรือว่าจะซื้อของOfficial ของหัวเหว่ยเองก็ได้นะครับ เพราะว่า จับเนี่ยมันก็ไม่หนักมือมากนะครับ แล้วก็ให้feeling ที่ดีนะครับ ถ้าใครที่สนใจอยู่เนี่ยก็สามารถซื้อได้นะครับ ส่วนเรื่องเกมนะครับผมจะเอาไว้ทำเป็น part หน้านะครับผมแล้วก็ใครที่ชอบนะครับยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็พบกับการรีวิวเกมหัวเว่ย Y6P ตัวนี้ได้นะครับในคลิปถัดไปนะครับ ยังไงผมก็ขอขอบคุณทุกคุณผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วก็ฝากยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Channel High Tech Review ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ตาแทคาน